ชวนทำธุรกิจที่ได้รับเงินแน่นอนกัน มาดูกันวันนี้ลูกค้าทำอะไรที่ไหนกัน คุณออยกับคุณอาเติ้ง เดิมมีธุรกิจอยู่แล้ว ตอนแรกทางคุณออยแค่สนใจอยากหาอะไรทำเพิ่ม พอบอกคุณอาเติ้ง ก็แนะนำธุรกิจทอถุงมือ ที่ตนเองดูมาสักพักแล้ว ทั้งคู่เลยตกลงพร้อมใจกัน ลงมาลุยทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ ลงทั้งหมดเครื่องทอถุงมือ แปด เครื่องค่ะ ก็รับกันเหนาะๆ ทำที่บ้านสบายๆ อนาคตวางแผนลุยตลาดเอง แต่ตอนนี้ทอถุงมือกลับมาขายที่ชีนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้